เบื้องบนส่งมาดิเด้ คนนี้เขาเราถือว่าเบื้องบนส่งมา
สเต็ปเดียวจะ เหมือนอ่าอะไรอุ้งยิงอ่ะ
ว่าองค์อิงเบื้องบนส่งมาเด้
อ่า
เจ้าก็อีกมุมนึงเนี่ย
พอมีอย่างหอนๆมาปุ๊บนี่มาโดดเนาะส่งมาโดดด้วยเทวดา
อ่า ถือว่าผมบอกเข้ามาเบื้องบนส่งมานี่บอกเข้ามาได้พอเจ้าถือว่า เอาอีหลีเด้ โอ้เดี๋ยว
ผมประทับใจตั้งแต่มื้อเพิ่นเปิดร้านพุ่น
ฝีมือโจรบ่สอดปานบ่
แมนจ้า
อ่าสุดยอดเลย
บอโจเสี่ยวบอโจครับผม
สุดยอดเลย ตำบักทั่ว
ตำทั่วเส้นปูดองอ่ะ
อืม
อ่านี่อย่างผงนมครับพี่น้อง
อืม
อืม
ผงนมหมูนี่นี่
อันนี้มาเองบ้าง
อันพูดได้มากไว้แม่
เอาของเขาสมัยได้กี่บอก
เข้าบ่ซื้อมาบางบ่ทันโดนดอก
หมู่บ้านเนี่ย
สองสามหมื่น
พ่อหลอดครับ ตลกหน้าไม่
ครับผม
แต่ลงปรมาจารย์นี่
อยู่นี่มีแต่โซเชียลจ้ะ
หน้าไม่ดิ
หน้าไม่คือหน้าเฒ่า
ยางกินท่านค้นหัวเราดิครับนี่พี่ตลอดนี่
อืม
หัวหม้องใดคือ หัวหัวเป็นแต่หัวหัวเป็นแต่หัวแหละติ
มาเมื่อกี้เราต้องเห็นหนาวผมยังหัวเนาะ
จังซี่ก็มานะติ
เนียนครับ
เนี่ยผู้ใดขึ้นนั่นถึงกดดันเมียบ้านแต่ว่ามื้ออื่นนี่ยังได้จูมาเห็นหน้าเห็นหลอดเมียเราเรากดดันนี่เลย
ก็
อย่าคืด
บ่นมาปานนี้แล้วว่าติว่า
ว่าโจกินของมาแล้วพี่น้อง
เอออย่าคืด
เห็ดอย่างเดียวมันว่ากินกินมาแล้วเนี่ยท้องแห้ง
ขอบคุณครับ กินแล้วสิผู้เฮ็ด
กินแล้วครับผู้จัดการเรียบร้อยมาแล้ว กินได้กินกับเมียตอนนั้นกินแต่เขาอยู่พี่เลยว่ากินน้ำเมียเขาก็ดิว้ายเป็นเอาไม่เหรอ
คือมา คือมาถือช่วงแถวนี้ไหม
เอานั่งมา
มีไหมช่วงหมอลำเขาบ้านช่วง มามาเจอจังหวะว่าดีได้ปะ
เอาหู หูเวลาดิ
จอบพี่อะไรดิ
เออ
เออจอบคืออย่างนี้ดิบุญจอบดินี่
บอกหมายถึงวันเวลามา คือจัดสรรมาพอดีแท้นะ
ได้เพื่อนมือใดมาบ้านรถแล้วโทษหลับกันก่อนดิ
อืม
เนี่ย กินหยังต้องรีเพียด
อ๋อ
เมนูนี่แต่ละมื้อเรามากินหยังกินหยัง
อ๋อตอนนอนอยู่หลังรถนี่ฮะมือผมพุ่มปูขึ้นมาทายเนี่ยคนเบิ่งดีนะ ช่วงเพิ่นก็นอนงอเงี้ยนะอืม
งงเงี้ย ตาหยิบยาวๆมากดิ
อืม
คนเบิ่งดีขนาดดิ นี่ครับผมเล่นเมาข้างหลังสองสองจังหน่อย
มันซ่อนหลายเนาะ มันจะม่วนเนาะ
อร่อยมาก
เหมือนตัวเขาได้เขาใจไปเลยพอห้องที่ใดคนรู้จัก
ขอบคุณพ่อโจ้
แม่น
คนรู้จัก
อืมเฮงมาก
ยังดี
ข้าวเหนียว
อืม
ตั้งหนองมันสอบล่ำเนาะ
ม่วนมันสอบลำ
ตั้งหนองมันสอบล่ำ
เป็นไงครับ
พอจะ
ว่า
ความรู้สึก
จะ
มาเห็นบ้านซองเหรอ
ผมอบอุ่น
เห็นคนยางไปยางมา
อบอุ่น อืม
อืม
มันมันอันนี้อัน
เป็นจะอยู่วะ
อันนี้ชิน
เรื่องที่มกไปย้อนไปเดียว
ได้อยู่ตัวเนาะ
เอาอ้ออ้อปลาอ้อปลา
อืม
อืม
เขาแต่ละแนว
เป็นตาอยู่ มันเป็น
ห้ามหมุนเอาเด้อ ไม่เดี๋ยว
เอาเลยครับ
อิ่มพอดี
น่ะ กินฝ่าๆ เอาพ่อนนท์
มีจานเดียวนี่บ่ เอาไม่อีกไหมจานหนึ่ง
เดี๋ยวว่ามีอีกไหมนั่น
ต้องกินกับจอเลย
อันนี้มักสาวเขาเมีย
หักสาวเข้าแม่สาวเท่ายอดนิดเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
บรรยากาศทั้งรถนี่แหละ
ขาดองเท่าใดสิขายน้ามา
พี่แม่เอาเพื่อนพี่แม่
แต่ง
ไอ้นั่นเมียเฮ็ด cover ซิงเกิลให้ชอช้างเพลงหนึ่งเด้
บอลมาเต็มแล้วคันนี้ใช่บ้าน
ฮักสาวเขาลูก
เจ้าชายเป็นผู้ห้องบ่
ชอช้างเป็นผู้ห้อง
โอ
เอาบอจากเพลงวะ
้
เอาลองมึงเนี่ยมีซิงเกิลของเจ้าของเราชอช้างเนาะ
จวดจัดฟาดบึ้มแล้ว
เออ
วันที่เก้าเนาะอาจารย์เนาะ มาเอารถพี่พี่เลยพี่สัญญาครับไปพุ่นหรือไหน เจ้าเจ้าประสานพี่สัญญาเลยเด้อ ครับครับครับ ครับอาจารย์ ครับโอ โอเคครับอาจารย์หาได้ก่อน
ผมผ่านจะบ้าเมื่อวานนี่ไหม
เอาหัวตะมาเมียหัวตะมาเพิ่นเมื่อวานเพิ่นนั่นไทยพี่หัวปลากระงามโลดไม่เห็นผู้สาวเด็กเสืองามไม่มาเลยเว้ยอาจารย์สอดปัดเลยไหม
อยู่บ่ได้
หัวปลากระงามโลด
เออ
เบอร์เขาไทยไปแล้วเหรียญตะบักสาวเข้าแม่เหล่าบ่
อ๋อ
ปล่อยวันที่สิบเอ็ดสมันติดกันฝากเพลงฝากกันนั่นนั่นรถแห่ซ้อสร้างไปเรียนน้ำเรื่อยๆอาจารย์
เพลงอันนั้นเพลงกัน อ่า
เอาเตรียมตัวเราบอกรถแห่หน่วยสองเริ่มเราบอกของอาจารย์น่ะ รับงานจวดในรถแห่หน่วยสอง ป้า ดอ่ะสุดยอดจ้ะปะ โอ้สุดยอดครับรถแห่จอช้างอาจารย์ใหญ่ของสาวน้อยเพชรแพงนะครับตอนนี้มีสองคันคือกันเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด มันจังเมียนจังสมอาจารย์ตัวมันรถโอ้ยคันใหญ่รู้ละ เออ <laughs> เอาแมนนี่ดีเด้อาจารย์แมนแมนแมนมันต้องในเฮ็ดเด้เพราะว่าอาจารย์ เออนั่นแล้วมันได้ขยายสาขาเนาะได้ขยายแบรนด์เฮาได้
โอ้พายุเขาครับ
เออแล้วก็ต่อเขาเรียกว่าต่อยอดทางธุรกิจเห็นบ่นมโจแตกออกมาอีก สาวน้อยเสด็จแว่นนี่นะอาจารย์ที่ตามบ่ โอ้งานขนาดบ่ทันได้เปิดวงอาจารย์งานกับอันเนี้ย เปิดวงมาปล่อยเพลงมาปล่อยวันที่สิบเอ็ดนี่เพลงผัวปลางามโลดนี่เก้าโมงเช้าเนี่ย ว้ายปล่อยเพลงออกมานี่รับรองว่าผับบาร์นี่ จองคิวกันใช่ไหมไปล่ะผมว่านะผมคาดว่า
ฝากรถแห่อาจารย์เราไปเล่นด้วยเด้อ
นั่นซอว่าฝากรถแห่อาจารย์เอาไปน้ำแน่ไปเป็นลูกสาว ชมพู่สุภาวดีลูกสาวไง
เพลงมวนอยู่เพลงมวนอยู่เป็นตาเต้นอยู่
เพลงเด็กก่อน
ผัวป่ากะงามรถ
เพลงเป็นตะเต้นคือหวานเพลงหวานเพลงมวนคือเพลงหวานก่อน
อ่า เพลงเสียนุ่นกันบัตเตอร์เบากับเตรียมสิข้อขาดรถมานะ
เอา
เออ
เอายังว่าไปตะวันยัง
เมียป่าเมียป่ากระรอรถนั่นนะผมไป cover อยู่ เออ
แค่คิดนี่แค่
แค่คิดกับหัวแตกรถ ไอ้โจว่า
ครับอาจารย์ ครับครับสวัสดีครับ
น่ะ
สุดยอดเห็นบอลบาดีมันว่า ผู้ใดพายเห็นผู้ใดพายช่วงคิด
เรียนด้วยกับพาเราคิดพาเราเฮ็ดเนาะแต่ก่อนเราก็อยู่ของเราเด้
อันนี้แนะนำด้วย
ได้สำใดเอาสำนั้นเด้
อันนี้แนะนำอาจารย์นี่คือแนะนำอาจารย์เพราะว่า รถแห่ช่อช่างหน่วยสองเกิดขึ้นได้เพราะว่า อาจจะเป็นผมกับเซนุ่นแต่ว่ากับผมนี่แหละคือบอกในเชิงธุรกิจในเพิ่นฟังเนาะว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์อยู่จังหน่วยหนึ่งมันก็อยู่ได้อยู่งานเต็มทุกวันคือมันล้นไหมตั้งแต่ขั้นเดียวมันล้นแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าสนอาจารย์เราอีกขั้นหนึ่งมานี่ ตะกี้เราสิเป็นคนแบบว่า ต้องกูละ
อืม
ผมเลยเปรียบเทียบว่าเซเว่นเห็นมาเจ้าของเซเว่นเนี่ยมาทางขายวะเขามีจากสาขาหมื่นพันหมื่นแสนสาขา
อืม
เออ
แต่ก่อนเราทำใจบ่ได้ว่าถ้าเราบ่ได้ไปเองบรรทุกคันเนี่ย
เมียน
คือยังเขาจีแฮบ่ได้เนี่ย
เข้าใจแต่ว่ามันสามารถต่อยอดได้
เออ เออ
เออ
อันนี้คือนั่งคือนั่งเว้ากัน
แมนมันเราไม่สามารถต่อยอดได้แต่ว่าเราก็ต้องปรุงแน่บ้างแน่ อ่าก็คือต้องหาคนเก่งๆมาเป็นนอมินีไหม
อืม
แบบอาจารย์เนี่ยคนเก่งนี่เอาทั้งอื่นเขาไม่มีอาจารย์ เขา
แต่ก็ยังไปแฮอยู่
เขาจะไปแห่ได้
เออ
สาวน้อยไม่มีอาจารย์สร้างเห็นไหม
เออ
ก็คือมีการมีงานคือกัน อาจารย์รับไปก็คือมือมีกันอาจารย์คือต้องหาคนที่มาดูแลหรือมือมีเก่งๆเหมือนอาจารย์เนี่ยหรือคล้ายๆอาจารย์หรือเทียบอาจารย์ไปแล้วแล้วงานคืออาจารย์ก็สลับเข้าๆกันไปโดดไปโดดมานี่
ครับ
มือนี้หรือนี่หรือสองสามมือก็ยังไปเช็คงานทีนึงแบบเนี้ยเห็นไหม
เราต้องเข้าใจแล้วว่าแต่ก่อนเราบ่ได้เป็นคนเรียนมาด้านด้านนี้โดยตรง
ได้
เราบ่เคยแต่คือเราคิดค้นเราอยากเฮ็ดตู้ลำโพงเราอยากเฮ็ด
อ่า
power เราเฮ็ดเอาแล้วก็ ครูพักลักจำอันนั้นอันนี้มาได้จนว่าเราเก่ง เนี่ยเราก็เลยว่าเรา
อ่า
เราบ่
เราบ่เป็นสายนักพ่อค้าเป็นบ่
เออ เราบ่ได้ไปเรียน
บ่ได้เป็นธุรกิจบ่
อันอื่นมา ที่ว่าสิกล้าปล่อยวางมือได้นะ
อ่าอ่าอ่า
มี อันใดกูต้องเฮ็ดเองอันนี้กูต้องจับเองกูต้อง mix เองกูต้องตีตู้เองกูต้องเฮ็ด power เอง จังซี่นะ พอหลังๆมาพอธุรกิจมันใหญ่โตมันบ่เป็นจริง
เอางานมันหลายไปเปรียบถึง
ไม่ได้ยินเสียงบอสโจ
อ่า
อธิบายอันนั้นอันนี้ให้ฟังแล้วก็เกิดความคิดเปลี่ยนซะแล้วบัด
เอาขณะเข้ามาที่หลังเขาคือเห็นสามารถรถแห่สองคันได้
เออ
สาวน้อยสองคันได้เห็นไหม อ่าก็นี่เราเลยอธิบายให้อาจารย์ฟังนี่ว่าเดี๋ยวว่าเลยเกิด เล่าเลยไปซื้อรถจองรถเลยมันนี่
นำบักสิบสองล้อพุ่นมาอีกที
สิบสองล้อเลยนี่จะเป็นระดับอาจารย์นี่บันนี่
เออ
นี่จังถูกต้องแล้ว ว่าเฮานี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะคลอดออกมาจากช่อช้างกันบ่ล่ะเอานนกับคลอดออกมาจากช่อช้างเนาะคลอดมาจากอาจารย์บันนี่คือเข้ามาอาจารย์นี่มันต้องวันนี้แล้วกันโอ้งานเต็มงานเต็มงานเต็ม
อืม
เอออาจารย์ไม่เอาอาจารย์ออกมาอีกสองขั้นได้อีกขั้นหนึ่งขั้นที่สามก็ได้อีกเอาได้เพราะว่าด้วยชื่อเสียงของอาจารย์นี่ แต่มันคือมันติดลมบนแล้วเว้ย
หนึ่งนาทีร้อย
แม่นแม่น
หก
มันติดลมบนแล้ว
เอาเท่าไหร่แปด
ชื่อเสียงของเจ้าช้างอ่ะ
ปาเก็ตเต
มันติดลมบนแล้วเจ้าภาพเจ้างานก็คือไม่พอที่ตามตลาดต้องการ
คือสาวน้อยตอนนี้ละ
ก็คือตัวนี้แหละทำไมต้องแตกแขนงอีกแตกแขนงแตกนั่นออกมาเพราะว่า
เอารถเลยเราบอกแล้ว
วงใหญ่ไม่สามารถรับได้รถแห่กับอาญาเลยนะนี่
อืม
รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองนี่ ถามว่ารถแห่หน่วยสามนี่อาจจะเกิดบ่มันก็ไม่แน่หรอกแต่ว่าถามนี่ตอนนี้ยังไม่ได้มีความคิดแต่ว่ามันก็ไม่แน่เด้
อยู่ตัวทุกอย่างก็ติ
ให้มันอยู่ตัวกันว่าเขาแตกออกมาหลายหลายอย่างหลายแนวอยู่ ถามว่ามันอยู่ที่เราคิดด้วยดีว่าเขาคิดว่าเขาเฮ็ดได้ได้จังเฮ็ดเด้แล้วเขาว่าอาจารย์ระดับอาจารย์เป็นยังเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
เออจังสาวน้อยเสด็จแม่เขาว่าเขาคิดได้ หลายคนจะเอานมโจคือเจ้าคือ เอาหลายอย่างเลยเนาะแต่เจ้าสิเฮ็ดได้เฮ็ดจังข่อยมั่นใจว่าข่อยเฮ็ดได้เด้ อ่าอันนี้คนเรื่องสร้างประมาณ
เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ
ครับ
ฝากมือเปิดฤดูกาลนะครับวันที่ยี่สิบสามกันยาครับ
ไว้ใส่เสียนนท์
วันที่ยี่สิบสามกันยา บัตรออนไลน์ครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับเมื่อนั้นเขามี
บ่แม่นรถเป็นรถแห่หน่วยสองนี่แต่ว่าหน่วยหนึ่งนักแสดงหน่วยหนึ่งที่
งัวแจกห้าตัว มอไซค์จักรยานไฟฟ้าอีก
เป็น
ห้าคันครับส่วนก็ต้องค้ำอีกแล้วก็เงินสดอีก
สิบห้า
ครับ หลายรางวัลเยอะแยะมากมาย นะครับขอบคุณซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ
เดียวหน่วยหนึ่งเป็นรถ